กฎแห่งกรรมเรื่อง ปิดประตูอบาย สมาธิในจิตให้ผลคุ้มค่า การฝึกสมาธิ จะให้แต่ผลอันคุ้มค่าแก่ชีวิตของมนุษย์ผู้ปฏิบัติ เพราะการสร้างความเพียรให้แก่ตัวตนเองให้มากนั้น เป็นการลบล้างความอึดอัดหรือเป็นการลบล้างความฟุ้งซ่านในจิตใจของตน และลบล้างพวกกิเลสที่จะคอยสิงอยู่ในจิตใจของตัวเราเอง เพราะฉะนั้น ถึงแม้ว่าเราจะลำบากในการบำเพ็ญสมาธิ ก็จะได้ผลคุ้มค่า เรียกว่าคุ้มค่าเหลือที่จะคุ้มค่า เพราะมนุษย์เรานั้น ถ้าหากว่าจากชาตินี้ไปแล้วไปเกิดเป็นเดรัจฉานทันที นี่มันจะเกิดอะไรขึ้น ก็เกิดความเสียหายในชาติในชาติของเรานี้ ที่เกิดต่อไปมันจะกลายเป็นเช่นนั้นไป มันจะเกิดความเสียหายอย่างมหาศาล เรียกว่าแก้ไม่ได้ เมื่อเกิดเป็นเดรัจฉานก็จะต้องอยู่เป็นเดรัจฉานเป็นชาติชาติไป มันก็เป็นสิ่งที่ไม่น่าจะเป็นแก่พวกที่เป็นชาวพุทธด้วยกันทั้งหลาย ที่ได้พบพระพุทธศาสนาแล้ว เพราะฉะนั้น เมื่อเราพากันมาทำสมาธิ โอกาสที่จะไปเกิดเป็นเดรัจฉานหรือนรกนั้น เรียกว่ามีน้อยมากหรือเรียกว่าปิดนรกหรือปิดอบายภูมิได้เลย เพราะอะไร เพราะว่าเมื่อเวลาที่ พวกเราจะตายจากโลกนี้ไปนั้นก็จะมีจิตนี่เองที่จะออกจากร่าง ร่างกายอันนี้ เมื่อจิตเตรียมที่จะออกจากร่างทุกอย่างที่มีอยู่ จิตก็จะต้องพร้อมเรียกว่าเตรียมพร้อมชั่วระยะวินาทีเท่านั้นเอง จิตจะพร้อมหมดทุกอย่าง สมาธิที่เราทำมาแล้วจะเป็นสิบครั้งร้อยครั้ง หรือจะเป็นกี่ครั้งก็ตามที ทำไว้ที่ไหนก็ทำไว้ที่ใจของเรานี่เอง เพราะฉะนั้น เวลาที่จิตจะออกจากร่างนี้ไป สมาธิทั้งหมดก็เก็บเอาไปหมดไม่มีอะไรเหลือ ก็เรียกว่าเก็บเพียบพร้อม เมื่อพร้อมแล้วในชั่ววินาทีนั้นสมาธิย่อมจะต้องเกิดขึ้นกับตัวตนเรา เมื่อสมาธิเกิดขึ้นกับตัวเรียบร้อยเราก็ไม่ต้องไปเกิดเป็นเดรัจฉาน เราก็ไม่ต้องไปเกิดในอบายเรียกว่าปิดได้อย่างแน่นอน สมาธิเป็นสมบัติติดตัวไปตลอด เพราะอะไร เพราะว่าเมื่อได้ทำจิตนั้น เราก็ได้ทำแล้วก็จำได้ ไม่มีการหลงลืม ว่าเรานั่งสมาธิกี่ครั้งเราก็ไม่ได้ลืม เรายังทรงจำอยู่ภายในจิตนั้น ไม่มีเวลาที่จะลืมได้ ใครจะมาทำให้ลืมก็ไม่ได้ อะไรจะมาทำให้ลืมก็ไม่ได้ อะไรจะมาพรากสมาธิจากจิตนี้ไป ก็ไม่ได้เช่นเดียวกัน เพราะว่ามันอยู่กับจิตอยู่แล้ว เราทำแล้วมันก็จะอยู่ในจิตใจของเรานี่แหละ อยู่แล้วไม่มีอะไรมาพรากไปได้ จึงเรียกว่าสามารถที่จะปิดอบายภูมิได้ เพราะฉะนั้นจึงเป็นการคุ้มค่าจริงๆที่บุคคลทั้งหลาย ได้พากันเสียสละเวลามาปฏิบัติความดีเหล่านี้ให้เกิดขึ้นกับตัวตนเอง เมื่อปฏิบัติความดีเหล่านี้ให้เกิดขึ้นได้แล้ว นั่นสมควรอย่างยิ่งที่จะพัฒนาจิตของตนเองนี้ให้ยิ่งขึ้นไป ไม่ควรที่จะคิดว่าแค่เท่านี้ก็พอแล้ว ฉันทำเท่านี้ก็พอแล้ว ฉันทำเท่านี้ก็มากแล้ว เราไม่ควรคิดอย่างนั้น ควรที่จะคิดว่าที่เราทำอยู่นี้ยังน้อยไป พยายามอยู่เรื่อยไป เมื่อเราใช้ความพยายาม จิตอันนี้ก็จะได้รับการขัดเกลาให้เกิดความผ่องใส หรือให้จิตนี้สูงขึ้นตามลำดับ เมื่อจิตสูงขึ้นตามลำดับก็ถือได้ว่าเรายิ่งได้ประสบผลสำเร็จ ยิ่งได้รับผลประโยชน์เพิ่มขึ้น ถ้าเรามาคิดถึงว่าเราเกิดมาเพื่อโลกใบนี้ เราเกิดมาเพื่อทรัพย์สมบัติต่างๆ เราเกิดมาเพื่อความครองเรือน เกิดมาเพื่อมีลูกมีเต้า คิดผิดนะ ไม่ได้เกิดมาเพื่อสิ่งต่างๆเหล่านั้น แต่ถ้าหากว่าเรามีการมีงานทำ เป็นเจ้าของมีทรัพย์สินสมบัติทุกประการ สมบัติเหล่านั้นให้ความสุขเราได้ก็จริง จริงเพียงว่าให้ความสุขในปัจจุบันเท่านั้น คือปัจจุบันชาตินี้ แต่ว่าทรัพย์สินสมบัติเหล่านั้นไม่มีประโยชน์เมื่อเราได้จากโลกใบนี้ไปแล้ว ไม่มีประโยชน์เพราะเราจะกลับคืนมาปกครองสมบัติเหล่านั้นอีกก็ไม่ได้ และเราก็จะเอาตามไปด้วยก็ไม่ได้ ฉะนั้นสิ่งที่เราจะเอาไปได้ก็คือสมาธิที่เราพากันทำอยู่นี่เอง แม้จะเท่าพลิกลิ้นหรือนิดหนึ่ง หรือแม้แต่สักว่าไก่ปรบปีกนิดหนึ่งเท่านั้น ก็ยังเป็นเชื้อที่มีความดีมากเหลือเกิน อย่างที่ท่านกล่าวไว้ว่า ผู้ที่บำเพ็ญสมาธินั้น ผู้มีสมาธิในจิตนั้นก็คือ เทหังเทวกายัง มนุษย์สังเทหังเทวกายัง มนุษย์สังเทหัง หมายความว่า เมื่อละจากกายเป็นมนุษย์ เทวกายังก็ได้กายเป็นเทพหรือเรียกว่ากายเทวดา นี่คือผลของสมาธิ ท่านว่ามนุษย์สังเทหังเทวากายัง เมื่อละจากกายอันเป็นมนุษย์ ก็ไปได้กายเป็นเทวดา ซึ่งเป็นสิ่งที่พัฒนาคือหมายความว่าเพิ่มความดีของเราให้สูงยิ่งขึ้นไปนั่นเอง การทำสมาธิเพื่อสร้างบารมีไม่ใช่เพื่อสิ่งอื่นใดสมาธินั้นถ้าเราจะไปปรารถนาสิ่งนั้นสิ่งนี้ มันก็ไม่ถูกต้องเท่าไหร่นักเพราะสมาธิต้องตัดอารมณ์ เรานั่งสมาธิเพื่อความปรารถนาสิ่งนั้นสิ่งนี้มันจะกลายเป็นอุปาทานและกลายเป็นอารมณ์ ฉะนั้นการทำสมาธิท่านจึงไม่ให้ปรารถนาเพื่อจะเอาเทวดาหรือจะทำสมาธิเพื่อจะเอาพระอินทร์พระพรหม อย่างนี้ท่านก็ห้ามไม่ให้ทำสมาธิปรารถนาอย่างนั้นแต่ว่าถึงจะปรารถนาหรือไม่ปรารถนาก็ตามเมื่อเราทำแล้วเราก็ได้ที่ท่านไม่ให้ปรารถนานั้นท่านต้องการที่จะไม่ให้มีอุปาทานมีอารมณ์นั่นเอง เพราะอุปาทานมันเป็นภัยของสมาธิ มันเป็นอันตรายของสมาธิ เราต้องกำจัดอันตรายนี้ออกไปให้เหลือความเป็นหนึ่งของจิตนั่นเอง จิตนี้เมื่อเหลือความเป็นหนึ่งได้ ก็จะเริ่มมีพลังแล้ว คือจิตนี้เมื่อสงบได้ก็ถือว่าเริ่มเกิดพลังแล้ว พลังของจิตนั้นเป็นพลังที่มีการสะสมพลังหนึ่งก็สะสมพลังที่สองก็สะสม กี่ครั้งต่อกี่ครั้งก็จะสะสมมีกี่ร้อยกี่พันครั้งก็จะสะสมการสะสมนั้นได้สะสมขึ้นตามลำดับ เรามีเท่าไหร่นั้นเก็บไว้แล้วเราทำอีกก็จะสะสมขึ้นมาอีก มีเท่าไหร่ก็เก็บไว้แล้ว ทำอีกก็สะสมขึ้นไปอีกด้วยประการอย่างนี้จึงถือว่าการสร้างเสริมพลังจิตนั้น จึงเป็นการสร้างเสริมวาสนาบารมีหรือเรียกว่าสร้างเสริมกุศลมหากุศล พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธองค์ได้บำเพ็ญบารมีมาสี่อสงไขยแสนมหากัป บำเพ็ญบารมีไว้ที่ไหนพระพุทธองค์บำเพ็ญบารมีไว้ที่ใจ และทำสมาธิมาตั้งแต่ชาติแรกๆ ที่พระพุทธองค์ปรารถนาโพธิญาณชาติที่พระองค์ได้เป็นสุเมธฤาษี ชาตินั้นก็ได้ฌานสมาบัติแล้วเมื่อบำเพ็ญเป็นพระโพธิสัตว์ พระองค์ก็บำเพ็ญสมาธิแต่ละชาติตามลำดับมา พลังจิตนั้นเองที่ได้สะสมเรียกว่าสะสมวาสนาบารมี พระพุทธองค์จึงมีบารมีถึงสิบบารมีด้วยกัน นับไปตั้งแต่ทานบารมี นับไปตั้งแต่ทานบารมี จนกระทั่งถึงอุเบกขาบารมี ก็ถือได้ว่าบารมีสิบ และบารมีเหล่านั้น ก็มารวมกันเป็นพลังจิตของพระพุทธองค์ เกิดมีพลังตามลำดับจากชาตินั้นมาจนถึงปัจฉิมภาวิกะชาติสุดท้าย ชาติสุดท้ายนี้พระพุทธองค์ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านั้นก็ด้วยอาศัยพลังที่พระองค์ได้สะสมมาแล้ว เรียกว่าพระองค์สะสมบารมี แต่ว่าที่จริงแล้วพระองค์ได้ทรงสะสมพลังจิตนี้เอง เมื่อถึงที่สุด ทรงตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงมีวิชา พระองค์ก็มีทุกอย่างเรียกว่าสัพพัญญุตญาณ สามารถที่จะระลึกชาติหนหลังได้ สามารถที่จะแสดงฤทธิ์ต่างๆได้ สามารถที่จะรู้จักใจผู้คนได้ นี่เรียกว่าพลังจิตที่ได้อบรมมาเต็มที่แล้ว ไม่มีใครที่จะยิ่งใหญ่กว่าพระพุทธองค์ ชั้นใดก็ดี พวกเราเองก็เช่นเดียวกัน เป็นมนุษย์ธรรมดาธรรมดา เหมือนพระพุทธองค์ ก็ทรงเป็นมนุษย์เช่นเดียวกัน แต่พระองค์บำเพ็ญบารมีได้มากกว่า พวกเราก็เช่นเดียวกัน ก็สามารถบำเพ็ญบารมีไว้ได้เช่นเดียวกัน ดังนี้ ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทาน ได้บุญจากการให้ สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ